เอาล่ะทุกคนครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าบูธ Suzuki ในงาน Motor Expo 2024 ครับผม ปีนี้ Suzuki ก็จัดหนักจัดเต็มอีกเช่นเดียวกันครับ หลายคนให้ความสนใจอยากมาชม อยากทราบรายละเอียดของบูธ Suzuki ในทุกๆ โซนทุก ๆ แง่มุมครับ เราต้องขอเชิญเจ้าที่ของ Suzuki Motor Sales มาให้ข้อมูลเรา
สวัสดีค่ะพี่โยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แบมนะคะ Product Planning ค่ะ Suzuki Motor Sales Corporation Thailand ค่ะ
แบมครับ ปีนี้บูธ Suzuki ใน Motor Expo เนี่ยมีคอนเซปต์บูธยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์เราคือ Suzuki Light the Legacy Light the Ultimate Lifestyle ค่ะ ซึ่งหมายความว่า Suzuki จะกลับมาตอกย้ำอีกครั้งว่าเราคือตำนานค่ะ
แสดงว่าอย่างนี้เรามีไฮไลท์มาให้กับผู้ชมงานได้ชมหลายจุดเลย
ใช่ค่ะ มีค่ะ
พูดถึงไฮไลท์นะ ก็แอบเห็นว่าด้านหลังเราเนี่ย ก็เป็น Burgman ที่มีความพิเศษอยู่เลย
ใช่ค่ะพี่โย ตัวนี้ก็คือ Burgman Touring พี่โยก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะว่าตัว
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
Burgman เดิมๆเราอ่ะเป็นตัวขายดีของ Suzuki อยู่แล้วช่วงล่างเราดี สเปคเรามาครบอยู่แล้ว
แล้วตัวนี้มันมีการทำเพิ่มพิเศษยังไงบ้างครับ
ปกติแล้วอ่ะลูกค้าส่วนมากอ่ะ Burgman นะเขาจะใช้ขับขี่ในชีวิตประจำวันเนาะ daily use แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เทรนด์ touring กำลังมา สายตั้งแคมป์อะไรกำลังมาทาง Suzuki ก็เลยเล็งเห็นว่าเราควรต้องตามเทรนด์แล้ว เราใส่กล่องอเนกประสงค์ข้างเข้าไปเพิ่มค่ะ ข้างนึงเนี่ยจุอยู่ถึง 15 ลิตรเลยค่ะ
จุได้รวมแล้ว 30 ลิตรเลย
ใช่ค่ะพี่โย
ถือว่าแบบถ้าสายขนของสายทัวร์เนี่ยทำให้เราไม่ต้องไปติด top box แบบนั้น
ไม่ต้องติดกล่องใช่ไม่ต้องมันจะเทอะทะ
ใช่มันดูดีกว่า
แล้วอันนี้คือดูมีความแบบ luxury มากขึ้นด้วย แต่เราขายแยกชิ้นนะคะ ราคาเป็น accessory อยู่ราคาอยู่ที่ 39,900 บาทค่ะ
นอกจาก Burgman 400 ที่เป็นเวอร์ชั่นพิเศษแบบนี้แล้วเนี่ย ไฮไลท์ของ Suzuki ยังมีตรงไหนบ้าง
มีค่ะ ทางนู้นเลยค่ะ GSX 8S Search ค่ะ
ไปดูกันครับผม ตัวนี้ที่อยู่กลางบูธแบบนี้ฮะ เห็นแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงตัวแข่งของ Suzuki ในหลาย ๆ รายการเลย
ใช่ค่ะ
มันมีที่มายังไงครับตัวนี้
ตัวนี้นะคะชื่อ GSX 8S Search ค่ะ ซึ่ง Search เนี่ยย่อมาจาก Suzuki Endurance Racing Team ค่ะ ก็เดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงนะคะว่าเมื่อกันยายนปีที่แล้วเนี่ยทีม Search เนี่ยเขาเอาตัว GSX R1000R ค่ะ เข้าไปแข่งใน World Endurance Championship แล้วได้แชมป์มา ทีเนี้ยทางทีม Suzuki ฝรั่งเศสเนี่ยอยากจะเอาชุด Search เนี่ยเข้ามาแต่งใน 8S ทาง Suzuki ไทยเราก็ไม่รอช้า รีบสั่ง part จากทางฝรั่งเศสโดยตรงมาเลยมาให้ ทุกคนได้ชมในงาน Motor Expo นี้เลยค่ะ
คือในวงการมอเตอร์สปอร์ตเราก็รู้กันว่า Suzuki เนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่ง endurance นะครับก็คือเป็นรถที่มีทั้งความเร็วทั้งความแกร่งนั่นเองนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอมาแต่งใน 8S อย่างนี้เนี่ยดูลงตัวเหมือนกันนะสีนี้นะ
ใช่ค่ะ
พอจะทราบรายละเอียดของแต่งไหมว่าแต่งอะไรไปบ้าง
ได้ค่ะพี่โยชิ้นแรกก็คือเป็นที่ครอบเรือนไมล์ค่ะกันล้มค่ะ
อ่า อ่า
กันล้มใช่กันล้มเสร็จก็อกล่างค่ะอกล่างแล้วก็ตูดมดค่ะตูดมดแล้วก็ท้ายสั้นค่ะ
สมมติว่าลูกค้าที่ซื้อ GSX 8S ไปเนี่ยเขาอยากได้ชุดแต่งเนี้ยเรามีขายไหม
ในอนาคตทาง SMCT เนี่ยมีขายลูกค้าแน่นอนค่ะเดี๋ยวรอชมกันได้เลย
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปชม ไฮไลท์จุดต่อไปของ Suzuki กัน มาถึงคันนี้เป็นสปอร์ต full fairing เป็นโมเดลใหม่ของ Suzuki GSX 8R
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ GSX 8R เขาไม่ได้เป็นรถที่สปอร์ตสายสนามแบบหมอบขนาดนั้นนะ เพราะว่าชุดแฮนด์เขาติดตั้งอยู่บนอย่างนี้ครับ ก็คือสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่เมื่อยค่ะพี่โยแต่ก็คือยัง
ไม่เมื่อยนะ
feel ขับสปอร์ตอยู่
ใช่ยังเป็น feel สปอร์ตอยู่นะครับ
จริงๆเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ 8S ค่ะพี่โยแต่ก็คือเป็นเครื่องยนต์ใหม่ของ
ครับผม
Suzuki เลยตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ 776 ซีซีค่ะเครื่อง2สูบเรียง
สองสูบเรียงบล็อกใหม่
ใช่ตัว cross balancer ก็มี2ตัวค่ะพี่โย
อย่างนี้
ลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีเลยประคองรถได้ดีเลยค่ะพี่
เสถียรดีมาก GSX 8R ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา 419,000 บาทค่ะพี่โย
โอ้แล้วอย่างนี้ต้องมีโปร
ก็มี voucher ให้ 30,000 บาทนะคะพร้อมจดทะเบียนค่ะพรบแล้วก็มีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงค่ะ
แล้ว GSX 8S อะครับ
ตัว 8S ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทค่ะแต่ว่าส่วนลดอยู่ที่ 37,900 ค่ะแล้วก็เพิ่มประกันภัยชั้น
โอ้
1 ให้ด้วยค่ะ
แถมประกันชั้นหนึ่งด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
จดทะเบียนพรบด้วย
ใช่ค่ะทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่เพิ่มประกันภัยชั้น
โอ้คุ้มมากเลย
1 ให้ด้วย
เดี๋ยวเรายังมีไฮไลท์อีกไหมเพิ่มเติมอีกไหมที่
ไปดู 800DE กันดีไหม
โอเคงั้นไปดูสาย Adventure Touring ครับผม
ค่ะ
move มาตรงโซน Adventure ครับ แบมก็แอบกระซิบผมมาว่า V-Strom 800 DE เนี่ยมีส่วนลดเยอะเลยอะ
จริงๆ ราคาเต็มมาอยู่ที่ 479,000 บาทค่ะ แต่ตอนนี้ส่วนลดที่ทาง Suzuki ให้เนี่ยให้ถึง 60,000 บาทเลยค่ะ มาพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 จดทะเบียน พรบ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ
จัดเต็มเลยครับ ถือว่าเป็นเงื่อนไขที่น่าสนใจมากครับเพื่อนๆครับสำหรับสายเดินทางสาย touring ท่องเที่ยวนะ V-Strom 800 DE เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นรถที่ขี่ดีด้วยนะ feeling ดีด้วยแล้วก็ถ้าราคานี้เนี่ยรีบมาบูธ
ใช่ค่ะ ใช่
Suzuki เลยนะครับ มาสอบถามน้องๆเซลล์ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนฮะนอกจากไฮไลท์ที่เป็นรถ bigbike แล้วเนี่ยจริงๆแล้ว Suzuki ยังมีส่วนลดเล็กด้วยนะครับ
ตัวนี้เป็นสไตล์ crossover Suzuki Next Crossover ค่ะ ราคานะคะพิเศษอยู่ที่ 49,500 บาทเท่านั้นค่ะ Gift Voucher และของแถมมูลค่ารวมถึง 13,000 บาท
ราคาน่าสนใจมากนะคันนี้เลยนะสำหรับวัยรุ่น 90 2000 จนถึงปัจจุบันนะ ทุกคนก็ต้องรู้จัก Raider นะ ตอนนี้เป็น Raider R150 เนี่ย ในงานนี้มีโปรโมชั่นยังไงบ้าง
ราคาเงินสดนะคะ ตอนนี้เหลือเพียง 77,450 บาทเท่านั้นค่ะ รวมทะเบียนพรบเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญค่ะ เรามีส่วนลดและของแถมนะคะ มูลค่ารวมกว่า 5,000 บาทค่ะ
Raider R150 ที่ขายตัวนี้มีกี่สี
ตอนนี้มี 2 สีนะคะ
เป็นรถที่มีความกระทัดรัดเล็กคล่องตัวขี่ง่ายแต่ว่าแรงเร้าใจนะครับ ในบูธ Suzuki ในงาน Motor Expo ปีนี้นะ สังเกตว่ามีโปรโมชั่นทุกๆ โซนเลย
ถูกต้องค่ะ
ตั้งแต่รถเล็กแบบนี้นะครับ รถสายพาน CVT ไปจนถึง Burgman 400 หรือเป็น street นะครับ ฝั่งสปอร์ตที่มี hayabusa นะครับมาโชว์หล่อหน้าบูธตำนานความเร็วของ Suzuki ทุกๆ คันในนี้นะทุกคนสามารถมาสอบถามเจ้าที่ของ Suzuki ที่งานได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็อยู่ทุกวันนะคะ
ครับผม สำหรับข้อมูลนะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแนนด้วยที่มาให้ข้อมูลในส่วนของรถเล็กของเรานะครับก่อนจะลากันไปจากบูธ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
Suzuki ก็ยังมีหนึ่งในรถที่แบบว่าถ้าไม่มาดูก็ไม่ได้นะ ก็คือตำนานความเร็ว hayabusa คันนี้นั่นเองครับ ห้ามพลาดบูธ Suzuki ในงาน Motor Expo 2024 ครับ แวะมาชมแล้วรับรองว่าต้องมีรถที่คุณถูกใจแน่นอนครับ ผมก็แอบส่องไว้หลายรุ่นเหมือนกัน